สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่นครราชสีมาค่ะ กับทริป1วันว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างนะคะ1วันที่เขาใหญ่ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราเปิดกันที่ฟาร์มโชคชัยค่ะ วันนี้ก็ พาครอบครัวนะคะ มาเที่ยวกันที่เขาใหญ่นะคะ เริ่มต้นกันด้วยฟาร์มโชคชัยค่ะ พามาดูแกะแบบนี้เลยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ กินหญ้าแล้วก็มีบริการให้สำหรับหญ้าสำหรับน้องแกะด้วยนะคะที่ฟาร์มก็สามารถที่จะขับรถเข้าไปได้เลยนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการเข้าไปชมฟาร์มนะคะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณคนละ 100 บาทค่ะ สามารถนำรถส่วนตัวเข้าไปในฟาร์มได้นั่นเองค่ะ บรรยากาศดีค่ะ feel ต่างประเทศมากๆเลยค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะแวะฟาร์มโชคชัยได้นะคะ นี่นะคะ สวยงามมาก รายล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ต้นสน สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนเราไปก็แดดค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็เราก็แวะมาดูในส่วนของน้องเต่านะคะ นี่ค่ะ โอ้ยน่ารักมาก ในนั้นก็จะมีสัตว์ต่างๆเลยนะคะ มีเสือ มี ม้า มีวัวนะคะ นี่ค่ะ แอบมาถ่ายน้องชาย <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ถึงฟ้าจะมืดเล็กน้อยนะคะ มีความครึ้มๆ แต่ก็ให้ในส่วนของลมดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศในฟาร์ม ก็จะมีโซนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซน ดอกไม้นะคะ สามารถที่จะไปถ่ายรูปเล่นได้กันด้วย นี่นะคะ อุปสรรคที่ฉันมีตลอดเลยนะคะ คนอื่นอาจจะโชว์ความสวยนะคะ ของเรา สวยไม่ได้เลยค่ะ คลิปลุกไม่ได้เลยค่ะ ส่วนมากจะติดตลกกันเลยทีเดียว นี่นะคะ ปกเสื้อก็เป็นใจมากๆเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ดอกไม้สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าการออกมาเที่ยวครั้งนี้เป็นการฮีลใจได้อย่าง มากๆเลยค่ะ ใครที่เหน็ดเหนื่อย เที่ยวเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็แวะไปทานนะคะ ส้มตำ ไก่ย่างค่ะ เด็ดมากๆเลยนะคะสำหรับที่โคราชนี่นะคะ
Wow.
ทางขึ้นสำหรับอุทยานเขาใหญ่นะคะ ร้านนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นเองค่ะ เนื้อไก่มีความ อร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบนุ่มไม่แห้งเกินไปนะคะ เราก็สั่งในส่วนของส้มตำแล้วก็เราแวะไปที่คาเฟ่สุดฮิตตอนนี้เลยค่ะ Art Tree Resort ค่ะ ก็จะมีในส่วนของคาเฟ่นะคะ สไตล์ญี่ปุ่น ตอนนี้เป็นที่ ฮิตมากๆเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยงามมากๆเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆสำหรับ คาเฟ่ที่นี่นะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ รายล้อมไปด้วย ภูเขาแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ด้านล่างก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นที่ไฮไลท์สำหรับทุกคนเลยค่ะ ที่ทุกคนไปถ่ายก็จะออกแนว feel ต่างประเทศด้วยค่ะ ก็เดินสับๆไปรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ โชว์ไปหนึ่งกลุ่ม หมุนไปหนึ่งทีค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พามาชมบรรยากาศใครที่ยังไม่ได้ไปก็ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องอย่าพลาดกันมากๆเลยนะคะสำหรับที่เที่ยวในเขาใหญ่ก็มี ที่เที่ยวหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่กำลังฮิตในตอนนี้นะคะ ผู้คนแห่กันไปอย่างเยอะมากๆเลยค่ะ ที่เที่ยวแถวบ้านเรานะคะ ในประเทศเราก็มีมากมายเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ไปก็สามารถที่จะไปตามกันได้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นทริปที่ฮีลใจได้อย่างมากๆเลยนะคะ ใครที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะคะ ต้องการที่จะหาที่ไปพักผ่อนนะคะ แนะนำเลยบ้านเราสวยงามมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นัดไปกับชาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ